นะ
อธิบายก่อน
ครับ
พี่น้องต้องการฟังไหมครับ ต้องการฟังไหม เราจะมาอธิบายก่อนว่า
ครับ
เรามาทำไม
ครับ
ข้อเสนอของเราคืออะไร
ครับผม
เพื่อที่จะเป็นหลักประกัน
ครับ
ให้สาธารณะได้รับรู้
ครับ
ว่าสิ่งที่เราจะเสนอเนี่ยคือต่อไปนี้
ครับ
ดังนั้นขอให้กรรมาธิการเนี่ยได้อยู่ฟังข้อเสนอของประชาชนก่อน
ครับ
นะครับเมื่อฟังข้อเสนอของประชาชนเสร็จ เราถึงจะยื่น
อาจารย์พัฒนา อ่า
โอเคอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็เชิญครับกรรมการกรรมาธิการที่นี่เลยนะ
คนละครึ่งทาง เดี๋ยวท่านพีรพันธ์ไปไปรับตรงนู้น
รู้
นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับมาตรงนี้เพื่อให้สื่อได้ภาพด้วย
ครับ แล้วเราก็อ่าน
อย่างนี้ได้ไหมสองสองรอบอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
กลัวว่ากลัวว่าสองรอบนะโดมไม่ ไม่ก็คือท่านพีรพันธ์
อ่า ครับ
ท่านพีรพันธ์ไปรับตรงโน้นก็คือไปรับผู้ชุมนุมด้วยแหละแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่า
พี่
ครับ
คนละครึ่งทาง
น้องครับ พี่น้องครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญ
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้
รัฐธรรมนูญ
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้
เพราะฉะนั้นเมื่อจะแก้ ผมขอเวลาไม่เกินสิบนาที
ครับ
พี่น้องครับผมขอเวลาไม่เกินสิบนาที เราจะให้ตัวแทนของเราเนี่ยอธิบายให้ฟังก่อน
ครับ
ว่าข้อเรียกร้องของประชาชนเนี่ยคืออะไร
ครับ
สาระสำคัญของพรบและรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนต้องการคืออะไร
ครับ
ต้องรบกวนท่านประธาน
ครับ
ตากแดดกับเราไม่เกินสิบนาที
ได้ไหมครับได้ไหมครับท่าน
ความยากลำบากของประชาชนที่จะเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยมันยากครับ
ปรบมือท่านประธานหน่อยครับปรบมือท่านประธานหน่อยอ่า
ท่านประธานหน่อย
ท่านพร้อมที่จะร้องกับเรานะฮะ
ท่านประธานจะมาฟังเรา
ครับเชิญครับท่านเชิญครับ
นะครับ เชิญครับ ท่านท่านยืนฟังตรงนั้นได้ครับเดี๋ยวเราจะเอาลำโพงไปใกล้ๆจะได้ฟังได้
ครับ
ว่าเราจะสื่อสารอะไร
ครับ
สื่อด้านหน้าอย่าลุกตามเลยครับนั่งลงครับอย่าลุกตามครับข้างหลังเขาสื่อครับนั่งลงครับ
สิ่งที่ประชาชนอยากเขียน อยากเห็นในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
นะครับผมมีตัวแทนอยู่สี่คน
เชิญ
นะครับ
น้องตรงนั้นนั่งลงเลยครับเสื้อดำนั่งลงเลยครับ
นะครับจะมาอ่านให้ฟัง
ครับ
เพื่อที่จะให้สาธารณะรับรู้ว่า
น้องเสื้อดำนั่งลงเลยครับ
ถ้าประชาชนจะเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะต้องเคารพสิทธิประชาชนตรงไหนมันจะต้องว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งยังไงขออนุญาตฟังเราไม่เกินสิบนาทีครับเชิญครับ
สามคนตรงนั้นนั่งลงครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย รัฐธรรมนูญ
ต้องแก้
ถ้าไม่แก้
ออกไปออกไปออกไป
นี่คือข้อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือคอรช ร่วมกับเครือข่าย People Go Network
ตำรวจเอาไปช่วยหน่อยดิง่ายดิ
รัฐธรรมนูญ
เอาอะไร
คือกติกาสูงสุดที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐ
จะเปิดเลยใช่ไหมมีสองเม็ดนะ
รับรองสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของบุคคล รัฐธรรมนูญจึงจำเป็นจะต้องมาจากความเห็นพ้องของประชาชน
ได้ทำไมก็ไม่ต้องนั่งเฝ้า
และรัฐธรรมนูญ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มีที่มาจากคณะบุคคลที่ก่อรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้าแล้วก็ตั้งพรรคพวกของตนเขียนรัฐธรรมนูญนั้นขึ้นเองโดยประชาชนไม่มีส่วนร่วมอีกทั้งกระบวนการทำประชามติก็ไม่ได้สะท้อนมติของประชาชนเพราะไม่ได้เปิดให้เกิดการแสดงความคิดเห็น อย่างมีเสรีภาพตลอดกระบวนการเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังไม่ได้สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนแต่ตอบสนองกระชับและขยายอำนาจรัฐควบคู่ไปกับการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั้งยังสร้างเงื่อนไขให้สถาบันการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนต้องอ่อนแอ พร้อมกับให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญองค์การอิสระรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาอย่างกว้างขวาง ประการสำคัญรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังเป็นเงื่อนไขให้วิกฤตการเมืองทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเพราะเป็นที่มาของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลที่ไม่ได้อิงกับเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ส่งผลให้สังคมไทยเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ จะมีก็แต่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ประชาชนมีส่วนร่วมเท่านั้นที่จะพาสังคมไทยหลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ โดย คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเสนอหลักเกณฑ์และแนวทางในการแก้รัฐธรรมนูญดังนี้ หนึ่ง ให้มีการตราพระราชบัญญัติรับฟังความเห็นของประชาชนว่าต้องมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และฟังความเห็นของประชาชนโดยต้องผูกพันตามกฎหมาย กับผู้คนที่เกี่ยวข้องนะคะสองให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้จัดทำร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยมีฐานะดังนี้หนึ่งให้สภาร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้ง สองให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกเรื่องหลักเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอาศัยเพียงเสียงเห็นชอบจากสมาชิกรัฐสภา จำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งสามให้เขียนบทเฉพาะกาลของการร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยให้นำรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาใช้และมีการจัดเลือกตั้ง โดยให้รัฐบาลใหม่ดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกร่างรัฐธรรมนูญ สาม หลังจากสภาร่างรัฐธรรมนูญยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วให้มีการจัดทำประชามติให้ความเห็นชอบจากประชาชนทุกคนอย่างเป็นธรรม เนื้อหาสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ เรามุ่งหวังว่าฉบับใหม่จะต้องสร้างสิทธิเสรีภาพและความเข้มแข็งของภาคประชาชนข้อเสนอสำคัญในหลักการทั่วไปของรัฐธรรมนูญต้องให้สิทธิประชาชนเป็นใหญ่กว่ารัฐไม่มีเงื่อนไขการจั จำกัดสิทธิเสรีภาพด้วยเหตุความมั่นคงของรัฐโดยเด็ดขาด สองต้องพัฒนารัฐสวัสดิการสร้างหลักประกันรายได้หลักประกันด้านสุขภาพการศึกษาโดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และต้องไม่เลือกปฏิบัติด้วยใดๆทั้งสิ้น สามพัฒนาสิทธิในกระบวนการยุติธรรมคุ้มครองผู้ถูกจับกุมทุกคนต้องมีสิทธิ์ได้ประกันตัวมีสิทธิ์เข้าถึงทนายความและมีหลักประกันที่จะมีความเป็นอิสระของศาล สี่ต้องพัฒนาประเด็นสิทธิชุมชนต้องคุ้มครองสิทธิการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติสิทธิชุมชนการอยู่อาศัยที่ดินทำกินความมั่นคงของอาหาร ห้าต้องพัฒนาสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมืองต้องไม่มีสิทธิต้องให้มีสิทธิของประชาชนที่สามารถเข้าชื่อถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นท่านได้ ประเด็นที่สองเรื่องกลไกอำนาจที่จำเป็นต้องยึดโยงกับภาคประชาชน หนึ่ง ช่องต้องไม่มีช่องทางสำหรับนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งต้องกำหนดให้ชัดเจนว่ารัฐมนตรีต้องมาจากสสเท่านั้น สองต้องไม่มีระบบวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งหรือคัดเลือกโดยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ต้องมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนทั้งหมด สามต้องมีกระบวนการวางแผนการปฏิรูปประเทศหรือยุทธศาสตร์ของประเทศที่ ต้องไม่มีกระบวนการที่ทำให้เกิดยุทธศาสตร์ประเทศที่ทำโดยคนเพียงกลุ่มเดียวแต่ต้องสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน สามต้องให้มีผู้บริหารต้องไม่มีผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและต้องให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกโดยไม่ต้องรอความพร้อม ห้าต้องไม่มีการนิรโทษกรรมฟังดีๆนะคะต้องไม่มีการนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหาร นี่คือประกาศและแถลงการณ์ของภาคประชาชนด้วยความเชื่อมั่นรัฐธรรมนูญ
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ ถ้าไม่แก้
ถ้าไม่แก้
และนี่คือเสียงของประชาชนนะครับที่เรามาบอกกับท่าน กรรมาธิการวันนี้ว่าเราขอยื่นข้อเสนอเหล่านี้นะครับให้ท่านไปแล้วเราจะเฝ้าติดตามกลไกและกระบวนการแก้อันนี้นะครับ รัฐธรรมนูญ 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 ถ้าไม่แก้ ถ้าไม่แก้ และเราพร้อมจะช่วยหนุนและเราพร้อมจะช่วยมีส่วนร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญ
มองทางนี้หน่อยครับ
ถ้าถ้าข้างหน้ายืนข้างหลังเขาไม่ได้นะครับถ้าข้างหน้าตรงนี้ยืนแล้วข้างหลังเขาไม่ได้มันบังกัน
ข้างหน้านั่งครับนั่งครับ
โอเคนะครับ เมื่อเมื่อท่านรับจดหมายจากเราแล้วจะขออนุญาตให้ท่านได้กล่าวอะไรกับพวกเราสักเล็กน้อยเพื่อให้เห็นภาพว่าเราจะร่วมกันแก้ยังไง นะครับอ๋อมีไมค์มานะครับ อ่าเรารัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ เราจะมาฟังคนที่มีอำนาจอยู่ในระบบที่กำลังจะแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้นะครับเราจะฟังกันครับขอบคุณครับเชิญครับท่านพีรพันธ์ครับ
ขอบคุณ ขอขอบคุณท่าน ประธาน นะครับที่ได้กรุณา ที่ท่านได้กรุณา นำคณะนะครับมาพบกับพวกเราวันนี้
ครับ
เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับ เราก็ตั้งใจอยู่แล้วนะครับที่จะฟังเสียงประชาชน นะครับเพราะว่าเราเป็นคณะกรรมาธิการที่ต้องมาศึกษา นะครับเราก็ต้องการความเห็นคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่า ขอให้มั่นใจครับว่าพวกเราทุกคนที่เป็นกรรมาธิการพิจารณาเนี่ยเราตั้งใจอยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นของประชาชน
ครับ
นะครับเมื่อเป็นของประชาชนประชาชนก็ต้องมีส่วนร่วม
ครับ
ในการที่จะต้องมาให้ความคิดเห็นกับคณะกรรมาธิการเราด้วยไม่ใช่ว่าเราพิจารณากันอยู่แค่สี่สิบกว่าคนในห้องนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้เนี่ย ผมก็ได้มอบให้ท่านวัฒนาเมืองสุขนะครับเป็นประธานตามที่ คณะกรรมาธิการเราได้เลือกกันมาให้ท่านประธานวัฒนาเนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะรับฟังความคิดเห็นประชาชนทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านมาพบกับพวกเราวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดหรือว่าเกินความคาดหมายเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้วแต่ความจริงต้องขอบคุณด้วยครับทำให้เราประหยัดเวลานะครับแทนที่ท่านวัฒนาจะต้องตระเวนไปหลายแห่งท่านก็รวบรวมมาพบเราทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับและสิ่งที่ท่านประธานกับคณะนำมาเสนอตอนนี้ก็ขอ
ครับ ที่เรา
นะฮะเฉพาะในข้อที่หนึ่งของพวกเรานะฮะก็คือว่าการให้มีการตราพระราชบัญญัติรับฟังความเห็นของประชาชนที่ต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราจะติดตามนะฮะให้มีการนะฮะบรรจุเป็นระเบียบวาระนะครับในการพิจารณานะฮะตั้งแต่สมัยประชุมครั้งหน้าก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราหวังว่านะครับนะฮะข้อเรียกร้องเราข้อที่หนึ่งนะครับให้มีการตราพระราชบัญญัตินั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการอาศัยมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วรรคที่ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญซึ่งในตอนนั้นนะฮะนะครับก็คงจะได้ประสานความร่วมมือต่อไปขอบคุณมากครับ
โอเครัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ ถ้าไม่แก้ ถ้าไม่แก้ออกไปออกไปออกไปและถ้าไม่แก้แบบมีส่วนร่วมก็ออกเหมือนกันนะครับ แก้แบบ งุ้มยิ้มงุ้มยิ้มกันในสภาอย่างเดียวไม่ได้นะครับพวกเราจะเฝ้าติดตามครับขอบคุณครับขอบคุณ กรรมการอนุกรรมการทุกท่านที่มาครับขอบคุณมากครับ พี่น้องครับพี่น้องที่มาด้วยกันเราขยับเข้าไปครับแล้วเรา เราสงบนิ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องเอ้ย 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 ห้องน้ำอยู่ข้างในเด้อ เนี่ยประตูกระจกนะครับมีห้องน้ำนะครับถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำ พี่น้องครับ คอรช และ People Go นะครับเราจะต้องติดตามการแก้รัฐธรรมนูญนี้ไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่
พี่น้อง รู้จักเพจของคอรชใช่ไหมครับ รู้จักเพจของ People Go ใช่ไหมครับ เราไปตามความเคลื่อนไหวในนั้น
ครับ
งานนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น
ครับ ครับเป็นก้าวแรกและก็จะเป็นก้าวต่อต่อไป
ในส่วนของกิจกรรม
ถ้ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้รับการแก้ไขในระบบรัฐสภา
การยื่น ข้อเรียกร้องจากกลุ่ม
เราก็เชื่อว่า
People Go Network
รัฐธรรมนูญจะต้องแก้ด้วยการลงถนนใช่ไหมพี่น้อง
วันนี้นะคะก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
เออเราสัญญาไว้ว่าถ้าระบบรัฐสภาเรายื่นวันนี้
ดีดีนิวขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ
ไม่ได้รับการแก้ เราก็พร้อมที่จะลงไปแก้บนถนนด้วยกันใช่ไหมพี่น้อง นี่เป็นคำมั่นสัญญา ช่วง